รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีวีไก
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
ถ้าความดำทำให้คุณเสียหน้า ใหม่ Pond's White Beauty Facial Foam ผสานคุณค่าของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Brightening Cream ช่วยขจัดความหมองคล้ำเพื่อผิวดูสะอาดกระจ่างใส ใหม่ Pond's White Beauty Facial Foam ช่วยขจัดความหมองคล้ำเผยผิวดูกระจ่างใส
เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ พบกับมิราในรายการ TV Guide รายการเด็ดๆโดนๆทันสมัยเอาใจคนอินเทรนด์ค่ะ และตอนนี้นะคะมิราก็อยู่ริมถนนราชดำเนินค่ะ หรือที่คนสมัยก่อนเรียกว่าเฉลิมไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นปากประตูสู่เกาะรัตนโกสินทร์เลยค่ะ สถานที่นี้เนี่ยสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ และที่ใกล้ๆนี้เองนะคะ ก็มีสถานที่ที่นำเสนอของดีของเด่นแห่งยุครัตนโกสินทร์นั่นก็คือนิทัศน์รัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าตื่นตาตื่นใจแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ จริงๆ แล้วหากจะเรียกนิทัศน์รัตนโกสินทร์ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ก็คงไม่ถูกนักนะคะ เพราะที่นี่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นศูนย์นิทรรศการถาวร ที่รวบรวมเรื่องราวดีๆ เด่นๆ ของกรุงรัตนโกสินทร์แต่ละยุคไว้ในที่เดียวกัน ที่เราสามารถเดินชมทั้งหมดได้ภายในหนึ่งวันค่ะ เหมือนสโลแกนของที่นี่ Experience the best of รัตนโกสินทร์ in a day หรือคุณค่าแห่งยุคสมัยสัมผัสได้ในหนึ่งวันนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะมิล่าก็อยู่ที่อุโมงค์เวลาค่ะ ซึ่งภาพเหล่านี้นะคะก็จะบอกเวลาของไทยและก็ต่างประเทศค่ะ เป็นการเปรียบเทียบกันให้ชาวต่างชาติได้รู้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาถึงชั้นบนสุดนะคะ ก็จะได้ชมวิวของเกาะรัตนโกสินทร์กันอย่างกว้างๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมิล่ายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ไปดูกันเลย
เพื่อให้วิถีชุมชนลุ่มน้ำโขงสามารถพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจึงร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่จัดกิจกรรมความร่วมมือในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท้องถิ่น พื้นที่ลุ่มน้ำโขงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ บริเวณสนามศาลากลางจังหวัดเลย โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะมีการแสดงบนเวทีแล้ว ยังมีนิทรรศการความรู้และสาธิตกิจกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไฮไลท์ของการจัดงานวันนี้เนี่ยนะฮะก็คือบทบาทของสตรี สตรีซึ่งเหมือนกับพลังเงียบเนี่ยได้ออกมาร่วมทำงาน รับใช้สังคมร่วมกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญ
นอกจากนี้ยังปลูกฝังลูกหลานผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น โครงการธนาคารขยะในโรงเรียน การประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ เป็นต้น กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมไทย ใส่ใจประชาชน
เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
มาตามหาเคล็ดลับแกงอร่อยทั่วไทยกัน
จอผักกาดของอีแม่ ถั่วเน่านี่ขาดบ่ได้
เพิ่มอีกเคล็ดลับหนึ่งคนอซุปก้อน
แกงจะอร่อยเริ่มต้นที่น้ำซุปสีเหลืองทอง
ลองดูสิครับ
อืม ลำแต่แต่เจ้า
เปลี่ยนทุกแกงเป็นแกงอร่อยอร่อย
ด้วยคนอซุปก้อน
โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ แถมที่สำคัญเนี่ยยังได้รับความรู้อีกด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่นี่จะมีเรื่องราวดีๆซ่อนไว้มากมายเลย ช่วงปิดเทอมนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะคะ ที่นี่เปิดทุกวันค่ะ ยกเว้นวันจันทร์ และอย่าลืมติดตามชมรายการ TV Guide ทุกเย็นวันอาทิตย์ทางททบห้าเวลา ห้าโมงห้าสิบ ค่ะสำหรับวันนี้มิล่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน